ผู้ที่ได้ลำดับที่ 3 ค่ะ คุณพัฒนันชนะศึกค่ะทำเวลาไปที่ 1 ชั่วโมง 9 นาที 31 วินาทีค่ะ
แต่เราเหลืออีก 50% เหลือ 50%
ครับและลำดับที่2ครับได้แก่คุณสุภาพรพิมลครับทำเวลาไปที่1ชั่วโมง38วินาทีครับ
ค่ะและผู้ที่ได้ที่ 1 ค่ะ คุณจิราพิญญานะคะจรุวัฒน์มณีค่ะ ทำเวลาไปที่ 58 นาที 10 วินาทีค่ะ